สวัสดีค่ะ แพม58จากสภานักเรียนนะคะ เนื่องจากพวกเราสภานักเรียนเชื่อว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ คน จะต้องเหนื่อยกับการเรียนออนไลน์ เราจึงได้จัดกิจกรรม CUD Cinema 2022 ขึ้นค่ะ พวกเราได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์จากกลุ่มสาระต่างๆ ถึงภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่พวกท่านดูแล้วประทับใจ และอยากจะให้ทุกคนได้ไปหาดูกันตามค่ะ
เดี๋ยวนะครูจำชื่อเรื่องไม่ได้
Move to Heaven คุณ
<laughs> จำนักแสดงไม่ได้เอาไปตัดต่อเองแล้วกันนะ โอเคครับจริงๆมีจริงๆก่อนหน้านี้นะครับเมื่อตอนประมาณสักกลางปีมันมีซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับชื่อเรื่อง Move to Heaven นะครับก็เรื่องนี้ก็จริงๆตอนแรกไม่ตั้งใจจะดูเรื่องนี้นะก็คือหาอะไรดูไปเป็นช่วงปิดเทอมเนาะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริษัทมันมีบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับ การทำความเหมือนกับเป็นการทำความสะอาดในสถานที่ของคนตายครับเหมือนกับไปเก็บสถานที่ทำความสะอาด แล้วก็ทุกๆครั้งที่มีคนตายเกิดขึ้นบริษัทนี้ก็จะเข้าไปเก็บกวาดทำความสะอาดแล้วก็ทุกๆครั้งที่เข้าไปครับมันก็จะมีความทรงจำสุดท้ายของคนที่เขาเสียชีวิตไปแต่ว่าสิ่งที่ครูประทับใจก็คือในเรื่องนี้ก็คือ ความเก่งของนักแสดงนะฮะ ความเก่งของนักแสดงเรื่องนี้ค่อนข้างแสดงได้ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะจริงๆเป็นเรื่องที่ดูทีทุกๆฉากทุกๆตอนเลยทุกครั้งที่ดูโอ้โหขนลุกขึ้นทุกครั้งเลยอ่ะ ก็มีตัวละครเอกของเรื่องนี้จริงๆก็มีอยู่2คนนะครับคนหนึ่งชื่อฮันกูรูมั้งคนนี้เขาจะเป็นเด็กพิเศษนะครับเป็นเด็กพิเศษในลักษณะที่มีปัญหาเรื่องของการเข้าสังคมอะไรนะครับ แต่ว่า เขาก็มีพรสวรรค์อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นคนที่สามารถจดจำรายละเอียดทุกอย่าง ได้ดีมากๆนะครับสามารถอธิบายเล่าเป็นฉากเป็นตอนได้เลยความรู้สึกเป็นแบบใสๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูไปก็ยิ้มอมยิ้มไปว่าเขาเป็นคนซื่อมากอย่างเงี้ยครับอีกตัวละครหนึ่งก็คือตัวละครนี้เป็น ครูจำชื่อไม่ได้ <laughs> ว่าชื่ออะไรแต่ว่าเขาเป็นอาของเด็กคนนี้ครับมีสถานะเป็นอาของเด็กคนนี้เนื่องจากว่าพ่อของเด็กฮันกูรูเนี่ย เขาเสียแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยให้
นี่ถือเป็นการ spoil ไหมคะอาจารย์
คือพอพ่อเขาตายใช่ป่ะเขาก็จะหาคนเป็นผู้ปกครองก็คือทำพินัยกรรมไว้ให้กับน้องชายเขาสิ่งที่น่าสนใจของคนนี้คือเขาเป็นคนที่แสดงได้ค่อนข้างดีมากเฮ้ยมันแบบสุดยอดจริงๆเขาแสดงได้ดีมากๆแล้วมาคู่กับเด็กที่เป็นออทิสติกแบบนี้ด้วยนะครับ เราก็เลยแบบ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเหมือนกับคนที่เป็นเด็กมากๆแล้วคนที่แข็งกระด้างมากๆมาเจอกันอ่ะแล้ววันหนึ่งเขาสามารถ ทำให้อาของเขาที่เขาเป็นคนที่แข็งกระด้างมากๆอ่ะกลายเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลรับฟังอะไรมากขึ้นคือเขาก็เปลี่ยนไปเยอะครับตอนที่อยู่กับเด็กคนนี้อะไรเงี้ย เป็นตอนที่เหมือนเข้ามาเคลียร์ให้ฟังว่าทำไมอาหรือว่าน้องชายของพ่อเนี่ยไม่ชอบพ่ออะไรอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งอะครับพอวันหนึ่งน้องชายเขามารู้ทีหลังว่าตลอดเวลาเขาไม่ได้ทิ้งน้องไปไหนอะไรเงี้ยครับถือว่าเป็นเรื่องที่ มีความน่าสนใจมากๆนะครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาซีรีส์ ที่เป็นที่สร้างแรงบันดาลใจที่สร้างความชุ่มฉ่ำในจิตใจเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ จริงๆมันเป็นซีรีส์ที่มันไม่ให้แค่ความบันเทิงอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่สอนให้เราได้รู้คุณค่าของเวลาด้วยว่าเวลาพอมันผ่านไปแล้วมันก็กลับไปแก้อะไรไม่ได้หรืออะไรเงี้ยให้เราเห็นคุณค่าของเวลาอยากทำอะไรอยากดีกับใครเราก็ดีกับเขาไปอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่ามันรู้สึกตอนที่เขาไปไม่อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไร นี่เป็นข้อคิดเกิดขึ้นเยอะมากเลยครับเรื่องนี้ จริงๆประเด็นสำคัญในเรื่องนี้มันให้อะไรเยอะเหมือนกันนะอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้นำเสนอเป็นตอนๆมันก็มีเรื่องราวของคนที่ตายในแต่ละตอน ซึ่งเรื่องราวของคนที่ตายในแต่ละตอนก็จะมีความแตกต่างกันกับที่ครูบอกอะครับไม่ว่าจะเป็นความรักระหว่างพี่น้องความรักระหว่างพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยหรือความรักระหว่างเพศเดียวกันก็มีนะแล้วก็ ในระยะเวลาที่อากับหลานคนนี้อยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกัน3 เดือนตลอด3 เดือนเขาก็ได้ผ่านเหตุการณ์อะไรมาเยอะเหมือนกันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงความรักที่มีต่อกันแล้วก็มันเป็นแมสเสจหนึ่งที่พ่อเขาหรือพี่ชายของเขาเนี่ยต้องการที่จะบอกน้องเขาเพราะว่าเขาไม่เคยที่จะบอกน้องว่าที่ผ่านมาเขารอน้องตลอดเวลาน้องเขาไม่เปิดใจที่จะรับฟังเขาเรียกให้แมสเสจนี้ผ่านทางฮันกูรูคนนี้เป็นตัวบอกแมสเสจนี้ไปถึงเขานะครับ
วันนี้นะคะ ที่เราเอามาแนะนำนะคะมันเป็นภาพยนตร์ฮ่องกงนะคะชื่อว่ามาม่า的神奇小子ทุกคนงงว่าเราจะพูดอะไรนะคะมันเป็นชื่อจริงของเขานะคะหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษเลยนะคะ Zero to Hero หรือว่า On Your Mom Gets on Go นะคะซึ่ง ทำไมครูเลือกเรื่องนี้เพราะว่าครูรู้สึกว่าเรื่องนี้มันประทับใจมากสำหรับหลายคนในช่วงนี้เพราะเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะพูดถึงว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเกิดมาเนื่องจากตัวเหลืองแต่รักษาไม่ทันเวลาทำให้เขาเกิดการผิดพลาดความผิดพลาดทางร่างกายอย่างเช่นเป็นลมชักทางสมองทำให้เขาอะเดินไม่ได้พูดไม่ได้นะคะซึ่งทำอะไรเองไม่ได้เลยแต่คุณแม่ของเขาเนี่ยค่ะไม่ใช่แค่ยอมรับตัวลูกชายและคุณแม่ของเขา ไม่ยอมท้อนะคะก็คือให้กำลังใจลูกเขาตลอดเวลานอกจากเลี้ยงลูกเขาแล้วอะยังจะช่วยนะคะค้นหาศักยภาพในตัวลูกเขาจนถึงโตขึ้นแล้วลูกเขาอะเป็น เหรียญทองพาราลิมปิกนะคะเป็นนักกีฬากรีฑาพาราลิมปิกเลยนะคะจากมุมมองของทุกคนที่คิดว่าเป็นเด็กพิการไม่เป็นไรฉันสงสารฉันให้แต่แม่เขาไม่เคยสอนลูกให้ลูกเขาคิดว่าตัวเองเป็นเด็กพิการแล้วต้องได้รับ อภิสิทธิ์จากคนอื่นนะคะสอนให้ลูกเขาทำอะไรเองได้จนถึงเขาได้เป็น บุคคลที่ชื่อดังทั่วโลกเลยนะคะอันนี้คือเรื่องราวคร่าวๆนะคะ พูดถึงตัวละครประทับใจอาจจะเพราะว่า ครูเป็นอาจารย์แล้วก็อาจจะเป็นแม่ด้วยนะคะดังนั้นครูจะประทับใจตัวละครที่เป็นคุณแม่นะคะเพราะว่าการที่คุณแม่คนหนึ่งที่ยอมรับลูกเป็นแบบนี้มันคือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ในความเป็นแม่แต่ในการที่นอกจากเขายอมรับตัวลูกเขาแล้วอ่ะเขายังให้กำลังใจนะคะปรับชีวิตลูกที่ไม่เหมือนกับคนอื่นที่ด้อยกว่าคนอื่นกลายเป็นที่เป็นนักสู้ของชีวิตนะคะ จิตใจของคุณแม่ท่านนี้ค่ะเขาเข้มแข็งมากๆและเป็นมีมุมมองที่ต่างจากคนอื่นมากดังนั้นครูจะชอบตัวละครที่เป็นแม่ด้วยอาจจะครูเป็นแม่ด้วยมั้งคะครูเลยค่อนข้างจะประทับใจเลยค่ะ ค่ะ ครูว่ามีหลายคนถ้าเคยดูฉากละครหนังเรื่องนี้นะคะก็คงจะประทับใจในเรื่องการที่เด็กเขาลุกขึ้นมาเดินได้แต่สำหรับครูแล้วอ่ะครูจะประทับใจนะคะตอนที่พระเอกนะคะหรืออาเหวยนะคะในตัวละครนะคะที่ในวินาทีที่เขาวิ่งแข่งกับรถไฟแล้วเขาสำเร็จที่ไปตบมือแม่เขาอะค่ะฉากนั้นรู้สึก ที่แบบว่ามันจะเป็นฉากที่เหมือนฉากนิ่งที่ คุณแม่ท่านนี้นะคะเขาอึ้งมากที่ลูกชายวิ่งชนะรถไฟนะคะที่กำลังวิ่งวิ่งด้วยสปีดเร็วมากนะคะเป็นฉากนี้ที่ ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าไงภาคภูมิใจอ่ะที่สำหรับแม่คนหนึ่งที่ให้กับลูกอะค่ะครูว่าฉากนี้คือครูดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจของแม่คนหนึ่งที่ทุ่มเทกับลูกนะคะ การฝึกภาษาแน่นอนเลยว่าเด็กๆคงรู้แหละว่าเวลาเราเรียนภาษาต่างประเทศนะคะอย่างเช่นภาษาอังกฤษที่เราเจอทุกวันนะคะ หลายคนอาจจะไม่ชอบเรียนกับอาจารย์ครูไทยก็คืออาจารย์ของเราแต่ว่าชอบไปฟังฝรั่งเขาพูดเพราะว่าอะไรคะสำเนียงเขาเพราะมากนั่นคือสิ่งที่ครูแนะนำให้กับลูกศิษย์ ทุกรุ่นเลยว่าคะว่าเวลาหนูจะไปเรียนภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนหรือจะภาษาต่างประเทศหนูไปฟังเจ้าของภาษาเขาพูดเยอะๆนะคะเพราะการเรียนภาษาเนี่ยหลายคนยังจับประเด็นไม่ได้ค่ะว่าเรียนภาษาหนูเรียนยังไงมันถึงได้เด็กเก่งคะแต่ครูจะบอกลูกศิษย์ตลอดว่าการเรียนภาษาใดภาษาหนึ่งนั่นคือการที่เราไปเรียนแบบการพูดสำเนียงการพูดของเจ้าของภาษานั้นและทำเป็นเสียงของเราพูดจากปากเรานั่นคือการของเรียนภาษาไม่ใช่ว่าเรารู้ว่าแปลว่าอะไรแต่เราพูดไม่ได้เราต้องไปฟังเจ้าของภาษาเขาพูดเยอะๆและเรียนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคะวิธีการขยับปากกับวิธีการออกเสียงของเขานะคะกลายเป็นเสียงของเราเองนั่นก็จะเป็นภาษาที่3ที่เราพูดกันทั่วไปนะคะนั่นคือเทคนิคเขาเรียกว่าอะไรนะคะมันเป็นทริคของการเรียนภาษาอะลูกนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะไม่ใช่แค่ศิลป์ภาษาอื่นนะคะจริงๆนักเรียนทั่วไปเลยนะคะใช้เทคนิคตรงนี้นะคะไปดูภาพยนตร์ไปฟังเพลงฟังเพลงอาจจะไม่ตรงโจทย์เท่าไหร่ไปดูภาพยนตร์เยอะๆไปฟังสำเนียงเขาและเรียนแบบการออกเสียงของเจ้าของภาษาเขานั่นแหละค่ะเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดของเราแล้วนะคะ ค่ะ เรื่องนี้นะคะครูว่า ผู้กำกับเขาเลือกที่จะมาฉายในช่วงยุคโควิดน่ะครูว่าเรื่องนี้นะคะไม่ใช่แค่ คนหรือว่าแบบเด็กๆนักเรียนคนไปดูครูว่าทุกคนควรจะไปดูเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้เป็นยุคสถานการณ์โควิดอ่ะมันทำให้ไม่ใช่แค่นักเรียนรวมถึงคนทำงานอ่ะแทบจะทั่วโลกเลยอ่ะมันจะมีภาวะความเครียดนะคะแบบท้อกับสถานการณ์แบบ new normal อ่ะซึ่งเราต้อง work from home มั่งเด็กๆต้องนั่งกับหน้าจอนะคะซึ่งเผชิญกับความเครียดความเหนื่อยล้ากับชีวิตค่อนข้างจะมากเลยอ่ะถึงบางคนอาจจะไม่คิดว่าตัวเองเครียดแต่ความจริงแล้วเจอกับสถานการณ์แบบนี้ใครๆก็เครียดแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมันทำให้เรา มีมุมมองกับชีวิตอะได้เป็นมุมมองใหม่จากการที่เรายอมรับกับชีวิตก็คือแม่ต้องยอมรับลูกที่เป็นเด็กพิการกลายเป็นว่าแม่เป็นตัวช่วยและกระตุ้นให้ลูกนะคะพลิกในสถานการณ์ปัจจุบันจากเด็กที่เดินไม่ได้เลยกลายเป็นนักกีฬากรีฑาไปวิ่งได้อะค่ะคือมันขึ้นอยู่กับมุมมองอะค่ะว่าเราจะยอมรับสถานการณ์แบบนี้หรือว่าเราจะเปลี่ยนมุมมองนะคะว่าโอเคสถานการณ์ณปัจจุบันมันจะอาจจะทำให้เราท้อได้แต่ว่ามันสามารถ กลับมาเป็นมุมมองที่เป็นแรงผลักดันให้เราในการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปลี่ยนมุมมองโลกก็ได้นะคะดังนั้นอันนี้ค่ะครูว่าไม่ใช่แค่นักเรียนนะคะครูไปดูแล้วครูชอบมากจริงๆก็อยากให้แบบว่าอาจารย์ทุกท่านหรือที่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือที่เป็นคนทำงานทั่วไปไปดูเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ให้กำลังใจเราเพื่อจะสู้ชีวิตไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่นะคะมันเป็นกำลังใจให้เราได้มากเลยแหละนะคะ
ครับสวัสดีพวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็แนะนำภาพยนตร์เรื่อง Interstellar มาให้พวกเราได้รู้แนวคิดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่อยู่ภายใต้หนังเรื่องนี้กันครับผมครับ Interstellar นะครับเป็นหนังที่ฉายเมื่อปี 57 นะครับผู้กำกับชื่อคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยนะครับก็จะทำหนังเกี่ยวกับแนววิทยาศาสตร์มากพอสมควรนะครับ โดยหนังเรื่อง Interstellar เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ การฉายให้เห็นภาพเกี่ยวกับหลุมดำนะครับ ทฤษฎีสัมพัทธภาพ แล้วก็ตัวความโน้มถ่วงที่ส่งผลต่อเวลา ซึ่ง พยายามที่จะทลายขีดจำกัดของมนุษย์นะครับที่บอกว่าถึงแม้ว่ามนุษย์จะเกิด ขึ้นอยู่บนโลกแต่ไม่จำเป็นต้องจบที่โลกเสมอไปนะครับเราสามารถที่จะสร้างความทะเยอทะยานและให้มนุษย์ไปอยู่ในอวกาศในอนาคตข้างหน้าได้นะครับ ทีนี้ในความเป็นวิทยาศาสตร์ในจุดที่น่าสนใจคือตอนที่พ่อที่ชื่อคูเปอร์นะครับจะต้องลาลูกที่ชื่อ เมิร์ฟนะครับเพื่อไปค้นหาดาวดวงใหม่ก็หยิบนาฬิกาขึ้นมา2เรือนแล้วบอกกับลูกว่า วันที่พ่อกลับมาหาเมิร์ฟเนี่ยอายุของพ่อกับลูกจะมีอายุเท่ากันนะครับแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งตอนที่คูเปอร์เนี่ย ซึ่งไปถึงที่ดาวมิลเลอร์นะครับซึ่งดาวมิลเลอร์อยู่ใกล้กับกากันทัวหรือว่าหลุมดำคูเปอร์ก็บอกกับลูกเรือว่าเวลาบนดาวมิลเลอร์นะครับ1ชั่วโมงจะเทียบเท่ากับ เวลา7ปีของคนบนโลกนะครับตรง2จุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของ time dilation นะครับหรือมองว่าเวลามันสามารถถูกยืดขยายออกได้นั่นเองเจ้าไหม
อืม
นี้ รู้ไหมว่าเวลามันถูกยืดขยายออกได้ยังไงครับทำไม
โอ้ก็น่าจะต้องเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงต่างๆหรือเปล่าคะ
นะครับนิวตันเนาะมองว่า เวลาเป็นเพียงกรอบหยุดนิ่งมีลักษณะเป็นเส้นตรงเป็นกรอบอ้างอิงเฉยๆทำให้มีการเคลื่อนที่ใน3มิติแต่ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เนี่ยบอกว่าถ้า เราอยู่ภายใต้สนามโน้มถ่วงที่มีความเข้มสูงมากสนามโน้มถ่วงนั้นมันมีผลทำให้เวลามันถูกบิดหรือยืดออกได้จึงทำให้การอากาศมันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับมันมีความโค้งบิดงอได้ซึ่งทำให้เวลามันถูกยืดออกได้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเรื่องของ time dilation นั่นเองครับ ตรงนี้ ผู้กำกับได้แทรกอรรถรสลงไปโดยให้เราได้รับรู้จากเวลาติ๊ก ติ๊ก ติ๊กในดาวมิลเลอร์เนี่ยเมื่อขึ้นซีนนี้มันจะ มีความช้าลงไป ซึ่งมันจะดังติ๊กประมาณ46ครั้งนะครับใน1นาทีนั่นหมายความว่าเวลามันถูกยืดขยายออกนั่นเองเราก็มาดูว่าใน1วินาทีมันจะมีค่าเป็นกี่ชั่วโมงของคนบนโลก 61,400 คูณกับ 1.25 เราก็จะได้เป็น 76,750 วินาทีนะครับฉะนั้นเราจึงกล่าวได้ว่าในติ๊ก ติ๊ก ที่อยู่ในซีนนี้นะครับ คือ1วินาทีบนดาวมิลเลอร์มันจะมีค่าเท่ากับเวลา 21 ชั่วโมงบนโลกนะครับ
อืม เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
Go, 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 go. 7 years per hour here. Let's make it count.
หนังเรื่องนี้นะครับให้ความสำคัญกับเรื่องของเวลา ซึ่งเวลา ที่ผ่านไปนะครับ มันสามารถที่จะกลับมาเชื่อมกันด้วยความรักระหว่างพ่อกับลูกนะครับ ที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมาพบกัน เวลาของชีวิต คนแต่ละคนมีความหมายมากนะ จงใช้เวลาในปัจจุบันสำหรับความรักและทำดีกับคนในครอบครัว และคนที่อยู่รอบข้างเราให้มากที่สุด เพราะเวลาจะไม่สามารถหวนย้อนกลับให้ไปแก้ไขได้อีกครับ นี่เป็นสิ่งที่จะฝาก กับพวกเราทุกคนครับผม